อ่าก็ขอสวัสดีครับ อยู่กับฟาร์มก้าวมารวย ผมน้องอาร์ตี้เช่นเคยนะครับผม วันนี้จะพามาดูอ่าแม่ปานตะวันนะครับ ท้องกับ พ่อ นอกนะครับ คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหพ่ออะไรครับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ มีใบมีหลอดนะครับ นี่นะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ โอ้โห นี่นะครับ ดูลำตัวครับ ดูแข้งดูขาครับ ติดโบ๊ทนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นเสียงอ่าจากข้างนอกนะครับ โอ้ยบอโฟกัสเนี่ยนะกล่องไข่ นี่นะครับ ดูนะครับ ดูนมนะครับ สีเต้าปกตินะครับ โอ้ขี้ออกนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวพาไปดูหางนะครับ นี่นะครับ หาง เครื่องโบ๊ทนะครับ โอ้ดูนมครับ เห็นไหมครับ สีเต้าปกตินะครับ สูงร้อยสี่สิบนะครับ โอ้โห สวยมากเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากน้องตี้ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ